ครับ ก็ได้เวลาอันสมมาภาควรนะครับ เราก็จะได้ทำพิธี สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสาโนสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ มายังพันเต วิสุวิสุระคณทายะ อิสรเนนะสะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุวิสุระคณทายะ อิสรเนนะสะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุวิสุระคณทายะ อิสรเนนะสะ ปัญจศีลานิยาจามะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาจาริโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาวนโยปาวนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ มายังพันเต วิสุงวิสุงระคณทายะ อิสรเนนะสะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงระคณทายะ อิสรเนนะสะปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุวิสุรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งใจนะ นะโมตัสสะภะคะวะ
ตังปรูธัมมังคลัง ภูวิปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังปรูธัมมังคลัง ภูวิปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังปรูธัมมังคลัง
สมันตา จักวาเรสุ ตระกัจฉันตุเดวตา สัทธัมมา
ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นทูลหัว บูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทิน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโดติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิโดติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิโดติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มินาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอโหตุสัพพะภะคะวามหาการุณิโกนาโถอิตายาสัพพปานินางโกเรตวะ
ธัมมังคลมุตตมัง
กาลวจานิวาโตจาสันตุติจักตัญญุตากาเลนะธัมมสวานังเอธัมมังคลมุตตมังขันเตจะโสวัจจสตตาสัมมานานันจะดัสนังกาเลนะจักสักยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมาธิกินเทเอดัมเปธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตตสตังปัสสทาจัตตาริตานิยกานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะสาวกา
เอเตโสเจนาเนมหาปราเน
อิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยันพุทธเสโตปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาโห
สมาธินาเตนะสม
นาวิจติอิดัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวีรตจิตายติเกภวัสเมเตชินาปิจาวิโล
นันนาเน
ปาติทันจรังนิสิโนวาสยานวายาวาตัสสะมิกตมิโตเอตังสมาธิ
อายิปิติกันสันตาปฏิอุณนา
นาปิสารภูโมสิกากาตาเมระคากตาเมปริตาปฏิกัมมันโตโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานัง
นิมิตังอวมังคลัญจา
โยจามนาโกทักุณาสสะโตภาภะคะโหตุสุปินาหกันตังพุทธานุภาเวนะเวนะสเมโตยันตุนิมิตังอาระหันตานังจเตเชนะลาคันพันธานิสัพพโส
โยมเตรียมเข้าจะมานะ
สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต
ภะคะวะตา
นะโมสันเตติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ
โยเหติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆญายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาจิตายตาริโกริสายคานิอันตาปุริสโภคานาเทสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลิกลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะเต หุงสห สมาธิเนมิตสาวุทันตังเรเนกา มุนิตโกนะตเสนะมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเรกมติโยจิตสาภลาติโมลัมปนาลวกมาธรรมตังขยากังกันเตสุดันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินารังเยเลกจวลังคณิมันตโพตังขาวาจิจากมัสเนวสุธานุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโพเชตกากมติหาสสุดานุนันตังดาวันติโยชนะปัทังมุนิมานวันตังเอเตปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิกันตวานากันตมุจลาอิวะกามินิยากินจายตุตวัจนังชนะกายมาเจสาเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต จะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสาจักวาลเกตุงวาดาปิโลปินะพนังอภิอันทพุตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมเหเตโกเตละเทนะพุทธเกนะธรรมาปยันโตเยโตปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโตกาหเดติพุทธเกนะสุธาจหันทังพระมังวิสุทธิชุติเมติปกาติตานังญาณคเดนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาตคาทายโยวาจโนตินติเนสรเตมทันเตอินวานะเอกวิเวทานิสุปัตวานิโมขังสุขังอธิคมยนะโรสปัญโย กาลุนิโกนาโทหิตายสาปปานินางโกเลนตวาปาลมีสัพพะพาโตสัมพุท ติโมตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสาขยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสกเคสาภพุทธานังอาคาปะโตขโมดติโนนาคันตังสุมังคลังสุปาคาตังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโตจัสุเยนังรามจาริสุมาดาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปดาคินังปดาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปดาคินาปดาคินาเนกาตวานาพันตเต ปาจาคิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ปานิ
ปริวานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวายมารดาบิดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดทั้งเทพยดาทั้งหลาย
ตลอดทั้งเทพยดาทั้งหลาย
และขออุทิศ
และขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ได้กระทำณวันนี้
ที่ได้กระทำณวันนี้
ไปให้แก่
ไปให้แก่
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไปให้แก่
ไปให้แก่
เทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่คุ้มครองรักษา
คุ้มครองรักษา
ตัวข้าพเจ้า
ตัวข้าพเจ้า
บ้าน
คุ้มครองรักษา
บ้านเรือนของข้าพเจ้า
บ้านเรือนของข้าพเจ้า
ไปให้แก่
ไปให้แก่
ยักษ์ นาค ครุฑกุมพันธ์ คนทันหลาย ที่เป็นดีนะ เดี๋ยวพระสงฆ์จะได้พิ ของเราดีจังเลยนะ นี่เป็นตัวอย่างที่ดีลูกหลานเรานะ เอามาลูก พูดไม่ได้เนาะอ๋อแสดงว่าลูกเรายังพูดไม่ได้นะลูกน้อยอีกสักหน่อยค่อยโต แล้วค่อยมาพูด เรียนเชิญนะคุณโยมที่อยู่รอบนอกนะบูชาต้นเทียนกันนะบูชาต้นเทียนกันจะได้ เป็นประทีปโคมไฟนะ แสงสว่างตามส่งให้เราเน้นได้มองเห็นนะพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ได้มีสติปัญญา น่า เรียกใครก็เรียกเป็นชื่อบ้างพ่อคนนั่งข้างหลัง ระหว่างเต็นท์กับธรรมาสน์ที่คุณโยมเห็นเนี่ยธรรมาสน์เนี่ย ใช่ไหมเอาธรรมาสน์มาตั้งปุ๊บนั่งหลังคาเต็นท์ก็เหลือนิดเดียวใช่ไหม ท่านมาท่านก็ถึงเวลามาหลวงปู่มาแล้วว่างั้นนะมาถึงปุ๊บ
รัฐมนตรีใส่แว่นตาดำนะครับ
เดินขึ้น
เอาแว่นตาลงนะ
ปิด
กระทรวง
ไม่มีพูดไม่มีถามไม่มีบ้วนน้ำขากหนักน้ำลายไม่มีสักอย่างเงียบกริบเลยหลวงปู่
วัฒนธรรม
จนถึง5 โมงเย็น พี่โยมลองคิดดู5 โมงเย็น ท่านพระเดชพระคุณนั่นก็เลยเดินไปสะกิดหลวงปู่ ถึงหมดเวลาแล้วครับ หลวงปู่ก็ลืมตาออกจากภวังค์ ในการนั่งสมาธิ ตั้งแต่บ่าย2 โมงจนถึง5 โมงเย็นก็ใช้เวลาอยู่ 2-3 ชั่วโมงใช่ไหมคุณโยม ระหว่าง 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราไปอยู่ไหนโคนต้นไม้บ้าง ที่โน้นบ้างที่นี้บ้างใช่ไหมมันร้อนอ่ะ เต็นท์มันร้อนมากแต่หลวงปู่ท่านเฉยนั่งสบายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอลงมาปุ๊บมีโยมคนหนึ่งเราก็ อุ้มย่ามท่านไปใช่ไหมจะไปส่งท่านขึ้นรถโยมก็ วิ่งมาหลายผู้หลายคนมากราบมาอะไรใช่ไหมท่านก็จะเดินไปขึ้นรถนะเป็นทางเราก็เรียนต้อนรับ โยมคนนึงก็วิ่งมาด้วยความแบบหนึ่งเขาอาจจะ อยากรู้สองเขาอาจจะเป็นแบบยังไงอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าอยากจะถามว่า จะเหมือนเราหรือว่าเขาอาจจะกังขาในใจเขาอาจจะมีข้อคิดเขาอยากมีอะไรต่างๆคิดได้ทุกเรื่องใช่ไหมคุณโยมคิดได้ทุกเรื่อง เขาก็วิ่งมากราบหลวงปู่ปุ๊บหลวงปู่ครับ ไอ ถามสักหน่อยครับ อะไรล่ะอะไรกัน หลวงปู่บอกห่อนบ่ครับ ถามคำเดียว หลวงปู่บอกห่อนบ่ครับ คนละเอียดเนาะก็พูดไปงั้น หลวงปู่เลยบอกว่าถ้าหูจักว่ามันห่อนกับไปอยู่บอกมันเย็นตัวอะไร ได้คำเดียวเลย คำเดียวตอบสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้งกินใจนะพระกรรมฐานท่านตอบให้พวกเราเนี่ยที่ท่านบำเพ็ญเพียรมาแล้วเนี่ยคำเดียวเราก็สามารถที่จะ ชัดเจนได้นะ ระหว่างเทียนสองเล่ม ใช่ไหมเราใช้เวลา การหล่อหลอมแค่ อยู่วันแรก ก็ค่อยๆเย็นลงเย็นลงเรื่อยๆจนแข็งใช่ไหม พอแข็งแล้วเราก็แกะพิมพ์ออกมา ดูแล้วเป็นไงสดสวยงดงาม สดสวยงดงาม จนแทบจะไม่มีที่ติว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับหลายสาย ที่ตั้งใจ ไม่ได้มาเมื่อกี้ก็ว่าไม่ต้องเสียใจพระอาจารย์พวกหนูเตรียมงานกฐิน เพราะว่าหลายที่หลายทางกันอยากจะมาร่วมกันทางเบลเยียมด้วยฮอลแลนด์และก็ทางใต้ของพวกเรานั่นแหละสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชา
ปูชา
นัตถายะ
นัตถายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
อาวาเส
อาวาเส
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยังเตมาสัง
อายันมาเยสัง
วัจจิกา
วัจจิกา
ปะทีปานัง
ปะทีปานัง
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
ทีคารตัง
ทีคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจา
นิพพานายะจา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
พร้อมด้วยบริวาร
พร้อมด้วยบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ไว้ในอาวาสแห่งนี้
ไว้ในอาวาสแห่งนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนพรรษา ตลอดพรรษานี้
พรรษานี้
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
ความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ได้บุญกุศลด้วยกันนะ เอาต้นมา เอาเทียนมาด้วย เอาชนมานั่นแหละชนมา สาธุ เอาเตรียมน้ำตรวจนะคุณโยมนะเตรียมน้ำตรวจนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนัก
เตรียมน้ำตรวจนะคุณโยมนะ
น้ำก็
อิจิตังมานิตังโจหิปเมวัตมิจตุสัพเพบุเรนตุสังฆปานจันโทปนะระโสยะธามณิโชติระโส ยะถา
สัพเพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค เวนัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี เท คายุโกภวะอภิวันทนาสีเลสเนจามุนตามจายโน จันตารโอ ธรรมาวันตันติอายุวันโน สุขัง ภา ลายันตะกุณากิดานินาสังฆเมสุปฏิชิตาเทคาลตังหิตายาสาทานาโสภกัมปเตโสยติธัมโมจายังนิรัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลา บาลัญญา
กุณังอนุปตินัง
โตเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันเต
ภวตุสา
วันตุเต
ชยันโต
โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาลาชิตาปันลังเกสีเสปต
วิโก
คะเลอภิเสเกสาภพุทธานังอากาปโตปโมดาติสุนาคตัง
มัง
คลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจักสุเยขังพระมจาริสุ
มาทาขินัง
กายกรรมังวาจากรรมังปดาคินังปดาคินังมโนกรรมังปณิเตปดาคินาปดาคินานิกตวานาลพันตเทป ดาคิเน
โอ้